สวัสดีครับพี่น้องอสมทุกๆท่านนะครับวันนี้เรามาเจอกันในอสมบอกข่าวนะครับวันนี้นะครับผมมีข่าวมาบอกกับพี่น้องอสมนะครับเป็นข่าวดีจากท่านอนุทินชาญวีรกุลนะครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับของเรานะครับผม มีการนะครับ เปิดเผยมาว่านะครับในวันที่1นะครับมีการประชุมนะครับ ของกระทรวงสาธารณสุขนะครับแล้วท่านอนุทินนะครับก็ได้ออกมาบอกกับผู้สื่อข่าวนะครับว่า มีของขวัญนะครับมาให้กับ ผู้สูงอายุนะครับแล้วก็พี่น้องอสมนะครับเพื่อเป็นของขวัญปีใหม่นะครับ สำหรับผู้สูงอายุนะครับของขวัญของผู้สูงอายุก็คือนะครับจะทำให้ผู้สูงอายุมีสุขภาพที่ดีขึ้นนะครับโดยไม่พึ่ง เฉพาะยานะครับจะมีส่วนอื่นๆด้วยนะครับที่จะ มามอบให้กับผู้สูงอายุนะครับส่วนรายละเอียดก็ไปตามต่อกันได้นะครับ ส่วนของพี่น้องอสมเรานะครับ ก็มีเหมือนกันนะครับของขวัญปีใหม่นะครับ นักข่าวก็ได้สอบถามนะครับว่ามีแค่ผู้สูงอายุอย่างเดียวหรือนะครับท่านอนุทินก็ได้มาบอกตอบนะครับผู้สื่อข่าวไปว่านะครับว่า ส่วนในของอสมนะครับ ก็ได้มีการ แจ้งงบประมาณนะครับ เข้าไปที่นะครับกรมบัญชีกลางแล้วนะครับ เพื่อว่า จะได้เพิ่มนะครับค่าป่วยการนะครับให้กับพี่น้องอสมเรานะครับ เป็น 1,500 บาทนะครับ ใน ปี 2566 นะครับผม พี่น้องฟังไม่ผิดแน่นอนครับ ได้เสนอ งบประมาณเข้าไปในกรมบัญชีกลางแล้วนะครับ ปี 2566 นะครับ จะเพิ่มค่าป่วยการให้พี่น้องอสมและอสสของเรานะครับเป็น 1,500 บาทนะครับอย่างที่ เคยได้พูดไว้นะครับอย่างที่เคยได้พูดไว้อันนี้ตอบกับผู้สื่อข่าวแล้วนะครับตอบกับผู้สื่อข่าวแล้วก็น่าจะมีความชัวร์นะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ น่าจะสูงนะครับในความชัวร์ของค่าป่วยการของพี่น้องอสมเรา 1,500 บาทนะครับ ในปี 2566 นะครับที่จะได้รับกันนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพี่น้องอสมของเรานะครับก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์เป็นกำลังใจกับผมนะครับ กดแชร์นะครับคลิปนี้ให้กับพี่น้องของเราได้รับทราบนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับใครดูแล้วแชร์แล้วนะครับและยังไม่ได้กด Subscribe นะครับอย่าลืมกด Subscribe หรือว่ากดกระดิ่งติดตามให้กับผมด้วยนะครับ จะได้รับรู้ข่าวสารได้ทันท่วงทีนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็เหมือนเดิมนะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ